เขาถามถึงความเดือดร้อนความเดือดระอุของชาวบ้านที่มายื่นเรื่องปัญหาปลาหมอคางดำท่านนายกตอบถึงความสวยหรูความสวยงามของดอกไม้ ที่ได้รับ มันคนละโลกกันเลย มันอยู่กันสวนทางมากและยิ่งตอกย้ำไปกันใหญ่ครับท่านประธาน เมื่อเช้านี้สดๆร้อนๆเช้านี้สดๆร้อนๆมีผู้อภิปรายท่านหนึ่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่านกล่าวตอนท้ายบอกว่าท่านนายกเป็นคนหนุ่มสาวที่แข็งแรงผมเชื่อว่าท่านบริหารประเทศอย่างมีสติปัญญามีความอ่อนน้อมแต่หนักแน่นด้วยหลักการยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติมาก่อนครอบครัวและพวกพ้องประชาชนชื่นชมและยอมรับแต่ท่านนายกลุกขึ้นบอกว่าทั้งหมดไม่เป็นความจริงผมงง ท่านประธานมันยิ่งตอกย้ำไปกันใหญ่ว่าเขาเซตฉากเขียนบทไว้ให้เท่านี้ก็ลุกขึ้นพูดเท่านี้เขาบอกว่าให้จับนาฬิกาด้วยนาฬิกาตัวเองก็นาฬิกาตัวเองเขาบอกว่าให้พูดว่าไม่เป็นความจริงขนาดเขาชมยังพูดว่าไม่เป็นความจริงอ่ะ นี่มันยิ่งตอกย้ำนะประธาน
ท่านณัชชาเข้าเนื้อหาเลยครับ
มันไปกันใหญ่
ประธานครับ
อย่าไปเสียดสีเลยครับเดี๋ยวก็จะมีผู้
ไปกันใหญ่แล้วแบบนี้
ท่านครับผมประท้วงครับ
ประท้วงครับท่านณัชชา